สวัสดีครับ ผมครูนพดลนางแก้วหรือครูหลังครับ วันนี้ครับ ครูหลังจะมี วิธีการออกกำลังกายนะครับ Exercise at home สามารถทำอยู่ที่บ้านนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับในวันนี้นะครับ เรียกว่าการวิ่งซิกแซกนะครับแต่ก่อนที่จะถึง สาธิตเรื่องของการวิ่งซิกแซกให้กับนักเรียนดูนะครับ อย่าลืมครับอยู่ที่บ้านเราสามารถปฏิบัติตนได้นะครับให้ถูกสุขลักษณะ ดื่มน้ำวันละแปดแก้ว นอนพักผ่อนไม่ต่ำกว่า แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับทำจิตใจให้เบิกบานเป็นต้น เอาละครับนักเรียนครับ มาถึง การออกกำลังกายรูปแบบที่หนึ่งนะครับเรียกว่าวิ่งซิกแซกนักเรียนคอยดูนะครับ อ้อลืมไปครับก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกครั้งจะต้องมีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่ครูหลังเคยสอนไปนะครับจำได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับ เหยียดแขนขึ้นมานะครับ เอนไปทางขวา นะครับ นับค้างไว้สิบนะครับ แล้วก็ไปทางซ้าย นับค้างไว้สิบนะครับไปข้างหน้าครับ นับค้างไว้สิบนะครับแล้วก็ไปข้างหลังครับ นับค้างไว้สิบ อ่านะครับนี่เป็นท่าเบื้องต้นในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเอาละครับเรามาถึง รูปแบบที่หนึ่งนะครับการวิ่งซิกแซกนักเรียนคอยดูนะครับ เราวิ่งกลับไปครับ อีกหนึ่งรอบครับ ไปครับ ทำแบบนี้นะครับ สามถึงห้ารอบนะครับ นักเรียนอยู่บ้านอาจจะไม่มี กรวยสะท้อนแสงแบบนี้ ให้ใช้ขวดน้ำก็ได้ครับนะครับขวดน้ำ แล้วก็ใส่น้ำลงไปเพื่อไม่ให้มันปลิว หรือมันคว่ำง่ายนะครับ แบบฝึกแบบนี้นะครับก็ทำให้นักเรียนนั้นมีความคล่องตัวนะครับ กล้ามเนื้อแข็งแรงนะครับ ระบบ ไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ